สุภัททะ พระแก่ แก่แล้วแก่เลย บอกว่าพวกท่านก็อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลยว่า พระพุทธองค์อยู่ก็พระองค์ก็อยู่แล้วก็บัญญัติพระวินัยทำให้เราอยู่ด้วยความยากลำบากเนี่ยดูได้ใจคิด ต้องโดนเทศอาจารย์ภาคภูมิประโยคแปดต้องเทศให้ฟังหน่อย สุดท้ายก็เลย พระมหากัสสปะก็เลยยกขึ้นให้เป็น เขาเรียกว่า เป็นเหตุแห่ง จาบจ้วงพระธรรมวินัย ก็จึง รวบรวมพระธรรมภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป เพื่อจะทำสังคายนาไปทำสังคายนา อันนี้คือเหตุ เหตุข้อที่สองก็เพื่อภิกษุสงฆ์ เก็บเกลือไว้กินมะขามป้อมสิบอย่าง ครั้งที่สามก็ปลอมบวชปลอมบวช อันนี้คือเหตุการทำสังคายนา หลังจากนั้นก็เมื่อพระมหากัสสปะ เดินมามาถึงเนี่ย ก็เดินประทักษิณ เดี๋ยวอาจารย์ภาคภูมิจะพาทุกท่านเดินรอบประทักษิณ เสร็จแล้วก็ ตรงจริงพระบาทมันอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่อาตมา มันมีคณะหนึ่งไปแล้วก็เลยมานั่งตรงนี้ พระมหากัสสปะอธิษฐานขอกราบพระบาท พระบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยปิดด้วยผ้าขาวห้าร้อยชั้น ปิดผ้าขาวห้าร้อยชั้นแล้วก็ปิดด้วยเหล็กทึบ โผล่เข้ามาให้พระมหากัสสปะได้กราบ พอมหากัสสปะได้กราบเสร็จก็ พระบาทก็ผุดเข้าไปไฟอันเป็นทิพย์ก็เกิดขึ้น ไฟ ไฟที่มันพุโผล่ไปเนี่ย เมื่อไฟดับเนี่ย ในพระไตรปิฎกบอกว่าผ้าห้าร้อยชั้นเนี่ยครับ ชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายไม่ไหม้ ไม่ไหม้ ใน ในผ้าใน ในผ้าขาวครับ ก็จะมี พระเขี้ยวแก้วสี่เขี้ยวนะครับเขี้ยวแก้วสี่เขี้ยวแล้วก็มี กระดูกตรงหน้าอกนะฮะหน้าอกอุลังกธาตุ แล้วก็เม็ด ใหญ่เท่ากับเม็ดถั่วเขียว เม็ดกลางเท่ากับเม็ดข้าวสารเล็กสุดเท่ากับเม็ดผักกาดนะ หลังจากที่ ถวายพระเพลิงเสร็จแล้วก็ แปดแปดหัวเมืองแปดหัวเมืองก็ยกทัพเข้ามา ยกทัพมาเพื่อจะ ได้ ขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ทีนี้โทนพราหมณ์ก็เป็นนักพูด ก็จึงได้ขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวอาตมาจะพาโยมเข้าไปดูที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ถ้าใครจะไปนะถ้าไม่ไปก็ ก็เข้าวัด นี่ก็อาตมาก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะอาตมาไปบ่อย จากนั้นนะครับแล้วก็อยู่ติดวัดนะครับอยู่ติดวัดไม่ไกล จากนั้นก็ถือว่า สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ มีพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มีพระธาตุของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนั้นเราได้มาแล้วนะครับวันนี้เราก็เป็นโอกาสดีนะครับอาจารย์ภาคภูมิท่านจะพา ศรัทธาญาติโยม บังสกุลอุทิศ ให้แก่ญาตินะครับผู้ล่วงลับไป คือบางทีเขาก็ ไม่ได้คิดว่าจะจากไปเร็ว คิดว่าจะอยู่กับโลกนานๆแต่สุดท้ายลืมหายใจ ไปแบบไม่บอกลา ดังนั้นเราจะไปไหนมาไหนก็บอกลา <laughs> ลูกก่อนนะ ดังนั้นก็เมื่อมีบุญมีกุศลแล้วก็ อุทิศให้เขานะครับบังสกุลชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง แล้วก็จะอุทิศ เทวดาเทวบุตรเทวดาก็จะได้ นำ รายชื่อเหล่านี้ไปบอก ให้แก่ ญาติของเราหรือว่าญาติของทุกท่านที่ได้ มีโอกาสได้รับส่วนบุญฉะนั้นก็ขอโอกาสท่านอาจารย์นะครับ อิมินา